อ่ะ ถ่ายรูปกันเบาๆนะครับพูดคุยกันน่ารักน่ารักนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆกรุ๊ป ที่เจ็ดแฟนคลับของทุกๆวีด้วยนะครับวันนี้ ที่มาให้กำลังใจนะครับน้องๆทุกคนนะฮะ อย่าลืมของที่วางไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวกลับบ้านไป โอเคนะครับ น่าจะใกล้หมดเวลาแล้วนะครับยังเหลือเพื่อนๆอีกนิดหน่อยนะครับ อีกหนึ่งนาทีนะครับอ่ะเมื่อกี้พี่เขาพูดเล่นใช่ไหม เดี๋ยวหลังจากนี้น้องๆจะเดินทางกลับแล้วนะครับ อากาศร้อนมากเลยทีเดียว โอ้เจ๊เต็มที่มาก แล้วใครชอบใครอย่าลืมเชียร์เพลงของพวกเขากันด้วยนะครับดิจิตอลดาวน์โหลดนะใครที่ไม่มีก็รีบดาวน์โหลดกันเข้ามา เอาแบบถูกกฎหมายด้วยนะ เป็นการให้กำลังใจกันนะครับจะได้ผลงานดีๆออกมาให้พวกเราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
เจอกันเชียงใหม่ เฮ้
อีกประมาณครึ่งนาทีนะครับสำหรับกลุ่มที่เจ็ดของเรานะครับสำหรับแฟนคลับที่ขอบคุณมากจริงๆไฟยังไม่หมดด้วยไฟยังแรงอยู่นะฮะ
อีกทีหนึ่งเกมมาทีปอ
หมดเวลาแล้วครับขอบคุณกรุ๊ปเจ็ดนะครับเดี๋ยวเชิญทางด้านขวามือผมเลยนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมด